สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮามารีวิวขึ้นบ้านใหม่เด้อจ้าของบ้านใหม่พี่สาว พี่สาวผู้ใหญ่ เพิ่นมีบ้านอีกหลังหนึงอยู่ในบ้านจ้ะอยู่นำกันกับเฮาพุ่นละแต่ว่าบ้านนี้อั่นเราออกมาอยู่พี่มาเฮ็ดโรงงานอยู่พี่ก็เราก็เลยมาเฮ็ดหลังใหม่หลังนั้นให้ลูกสาวอยู่ หลังนี้เจ้าของก็เลยมาเฮ็ดใหม่ ที่ขึ้นมื้ออื่นจ้ะขึ้นวันอาทิตย์มื้อนี้วันเสาร์เฮามาเตรียมของ นี่จ้ะ เพิ่นนั่นเฮ็ดเดวโดนเติบแล้วล่ะแต่ว่าอั่น ล้อนั่นล้อนี่ บ่ได้เพราะบ่ได้มือดีเลยบ่ทันได้ขึ้น นี่ทางหลังนี่เพิ่นขายวัสดุก่อสร้างจ้ะ พี่น้องมาเฮ็ดหยังซอย ปลูกไผ่ลูก
ตื่นตื่นตื่น
เอาพี่น้องลูกเด้อจ้ะแต่เช้าเด้อมาเบิ่งนี่มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นทำกับข้าวจ้ะ
โตมันสิไข่อยู่หา แต่มันไข่กูโต
ลา
มือไข่นะบ่ได้ไข่กูมือ บ่มันบ่ไข่ได้มันไข่
พี่น้อง
แล้วบ่ไข่ทุกมือตอนเช้า
สามร้อย
เห็นบ่
อาหารมัน
สีเขียว
อาหารไปเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดของหวานเพิ่นเสีย
ไปเบิ่งอาหารเรื่อย
เพิ่นทำ
อันนี้ผลไม้เด้อจ้ะ เพิ่นจัด
อาหาร
สีน้ำเงิน
ลูกๆหลานๆจัดงามงานจ้ะ
แล้วก็ให้ขึ้นไปบ้าน
อันนี้มันข้าวต้ม
ข้าวต้มขันส้ม ข้าวต้มกิ้งบักข้าว
อันนี้มือบ่อันนั้นยาวมากมันมือนี่
เอาไปเสี่ยงก่อน
เม็ดเลี้ยว เม็ดเลี้ยวเม็ดกลมผมบอกผง บ่ อืมผงมาผสมเอา
กับข้าวเอาเนื้อจ้ะ
มากุ้งมา
กุกมากิก
เดี๋ยวเป็นผู้บ่าวไปเบิ่งพี่ข้างคนอวยไปทั้งหมดเลย
อันนี้ไม่อย่าง
ยั่วๆแกงหน่อไม้ส้มค่ะ
เคยกินมาเนาะ
เคยกินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
อันนี้แกงไก่ใส่บักแตงตัวนี้
แก้วแก้วบ้าน
แกงไก่ใส่บักแตงใหญ่ อันนี้มันแกงหน่อไม้ส้มจ้ะ คือว่ามีตอนไก่เนาะ โอ้ขอโทษสั่น เอาเว้าเล่นที่ที่ได้อพี่น้อง
ๆเพิ่นยั่วๆกัน
อ่าเว้ากันเล่นหยอกกันม่วนๆจ้ะ อันนี้หนึ่งปลาดีเป็นตาแซ่บหลาย
ทายไปใส่แก้วอีก ทายมาอันนี้ต้องการห่อไปเลย
ว้ายได้แล้ว
คนลากกับนี่เลย
ลองบกจอนอยู่ไสเนาะ
อยู่ทางหลังเจ้า
บ่
อันนี้แม่น นี่แก้ววันนอกอีหลีเด้อนี่แก้วอีหลีเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะ
นี่ถุงกับเฮียใส่อีกแล้ว
เอา รักแล้วก็อย่าเฮ็ดให้มันเหี่ยแม่ล่ะ
แม่อย่าเอานั่นแม่ล่ะ
ฮะเอาลืม ขอโทษ นี่ของหวานก็เป็นตาแซ่บแท้บ่เฮ็ดบ่ล่ะ เดี๋ยวตอนตอนเพิ่นนั่นแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าจ้างแม่ครัวเพิ่นมาได้อจ้ะนี่ เซียนเดี๋ยวสิมาเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งว่าอันของหวานเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
พี่ว่า แล้วว่างันปีสามสี่ปี ตอนนี้โตนแม่หูร้าย แล้วเราอยากมวนแล้วเราจอยจอย
คือมีสองทางหน่อยนึง
ดูดิ
แยกซะวะแยกเรียนซะวะเอาแต่เรียนสิบซะวะ
อันนี้เรียนสิบเรียนทองอันนี้อันนี้เงิน
เออ กูบอกแต่เรียนหาฉันคือเรียนสิบเออเรียนหาเรียนอันเรียนเงิน กูบอก ให้คนบ่เอาให้อูคนเอาให้ออม ให้เงินให้ทองจ้ะอันนี้
แจ้งได้หาพร้อมเลยบ่
อันนี้ได้หาบอันนี้ได้ตายหาบ
แจ้งได้หาเขา
เออ
ให้เงินให้ครับ
ให้เออให้เงินให้เกลี้ยตั้งไว้หกโมง
เฮ็ดตึงๆเขาทำเฮ็ดตึงเออเบาอยู่บ่เนี่ย
เขาบอกว่า อันซื้อฝ้อยมาพร้อมนะตัวสันเขาบ่รู้ว่าอันนี้เขาบ่เอิ้นนั่นเด้ฝ้อยนี่ฝ้อยนี่มันสิเป็นฝ้อยสีอันนั้นที่ว่านั่นบ่อันอันที่ที่ที่ใส่ของหุ่มอันน่ะ
แข็ง
เออ ฝ้อยเมียฝรั่งผ่านกายมาโดนอยู่ดอกตัว
คอยก็สิว่าถุงหุ่มพลาสติกหุ่มมันแล้วแล้วหุ่มจานแล้วเราคอยสิว่าเขาสิบ่ได้ว่าจังซั่น
นี่มันสีสวยสดใสบ่บ่มีสีเขียวเนาะล่ะ
น่ากินนะ
บ้านบ้านน้องแก่พันหมอม่วงเนาะเอิ้นม่วงหมอคือกัน
เป็นเหรียญกระบุกม่วนมวนต่อ
เริ่มแล้วบ่จ้า
ค่ะเริ่มแล้ว
อ๋อคือบ่มี
เรากินไม่แล้วแล้วนุ่งกินนี่ยัง เอาเข้มขัดมาไหนอยู่
เอาคือบ่ได้ว่าบ่ ผสมเบิด
ที่ขึ้นไป แล้วสิโง่ไปนั่นก็จ้ะ จ้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของหวานเนี่ยตาลไม่เป็น
สิไปอันข้าจันสิไปฮับแม่ก็น่าจ่าเพราะว่าสังเกต บ่มีแม่ได้อจ้ะ
น้ำตาลเชื่อม
ต้องจอดนี่
กระเดาเสือไปใส่นี่เหรอ ขวด อันลวกหมูหวานนี่
ไปหาแล้วใส่บาตรตัว นี่กับเขาจ้ะกับเขาเขาสีเอาไปถวาย
เอามามาโดดยาสิตักโอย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 ปากยานี่ล่ะ ใช่
ทั้งนี้เบื้องหลังจ้ะอยู่ข้างหลังครับแม่ครัวเฮ็ดกับเขาวเตรียมกับเขาวจ้ะ